เคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟักกันทีวีนะครับผมวันนี้ก็จะมาเอ่อเล่นมายากล อี พี ที่สองเป็นกลกากานะครับ ตั้งใจดูให้ดีนะครับอันนี้เป็นมายากลคลิปหนีบแบงค์นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปหนีบแบงค์อันนี้เป็นคลิปนะฮะ สองด้านเลยนะครับ นะฮะแต่จะทำให้มันเข้าหากันนะครับดูนะครับ ดึงนะครับ นี่ครับ ไหนวะ สักครู่นะผม อ่า อันนี้ผมขอบอกเลยนะครับว่า อันนี้ผมไม่ได้ เอ่อ ไม่ผมผมไม่ได้หยิบต่อกันนะครับ อันนี้มันเด้งมาจริงๆ อันนี้ไม่ได้หยิบต่อกันนะครับผม นะฮะ นี่ครับ ติดกันจริงๆครับ นี่ครับ อ่าเราจะดูคลิปไปดูอันต่อไปเลยนะครับผม จะทำ อี พี ละสองมายากลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมายากลเสกเหรียญนะครับผม อ่าดูนะฮะ ดูให้ดีนะฮะ นี่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ ไม่มี ไม่มีเหรียญนะครับ ดูให้ดีนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะทำการ หมุนแบงค์นะฮะ นะครับ หมุนแบงค์นะครับ น่าหมุนเสร็จแล้วครับ หมุนเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะทำการเสกเหรียญมานะครับ เดี๋ยวเราจะเสกมาครับ อ่าเป่าเป่าทีหนึ่งนะครับ เหรียญก็จะมาแล้วนะฮะ ดูดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญ นี่ครับผม นี่นะ สามเหรียญนะครับ อันนี้สองนะครับ นี่สาม นี่ครับสามเหรียญ นี่ครับ ก็เดี๋ยวสำหรับมายากลอันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ